นายกอิ๊งแจงแล้วคำอุทานตอนไมค์เขกหัว วันที่ 20 มิถุนายน 68 มีรายงานว่าจากเหตุการณ์ชุลมุนไมค์ของผู้สื่อข่าวช่องหนึ่งไปถูกหัวนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีขณะลงพื้นที่อบต.โดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีทำให้อุทานออกมาว่าโอ๊ยเขกหัวกูหนึ่งจากนั้นก็หันมายิ้มและโบกมือให้กลุ่มนักข่าวโดยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจากนั้นได้ขึ้นรถเพื่อไปเยี่ยมกำลังพลที่ฐานมรกตพื้นที่ช่องบกพร้อมกับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นั้น ทั้งนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ชี้แจงเรื่องดังกล่าวผ่านสตอรี่ในอินสตาแกรมอิงชิน21ระบุว่าวันนี้ที่มีข่าวเรื่องไมค์โขกศีรษะ 1 ดิฉันพูดว่าเขกหัวละหนึ่งนะคะไม่มีคำว่ากูแน่นอนค่ะ 2. นักข่าวที่โดนไม่ได้ตั้งใจนะคะหน้างานเบียดกันมากแล้วก็โดนไม่แรงด้วยค่ะ 3. นักข่าวน่ารักมากเข้ามาขอโทษเรียบร้อยสำนักข่าวก็ขอโทษด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกความห่วงใยและทุกกำลังใจค่ะ